บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ฮัจญ์มีคุณภาพเพราะใส่ใจสิ่งนี้ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือให้เรารู้ความหมายของคำว่าฮัจญ์ ฮัจญ์เนี่ยความหมายทางภาษาคืออัลกอสตุแปลว่าการมุ่ง การมุ่งก็คือการมุ่งไปยังบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำเทียบเชิญของพระองค์ผ่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามหมายถึงที่เราไปทำฮัจญ์คือการไปเยี่ยมบ้านของอัลลอฮ์ตามการเชิญของอัลลอฮ์ให้ไปเยี่ยมบ้านของพระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยติมันอิสตะฏออะอิลัยฮิซะบีลาอัลลอฮ์นั้นมีสิทธิ์เหนือมนุษย์ทั้งหลายที่มนุษย์ทุกคนจะต้องไปเยี่ยมบ้านของพระองค์หนึ่งครั้งในชั่วชีวิต หากมีความสามารถที่จะเดินทางไปได้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าฮัจญ์คือการไปเยี่ยมบ้านของอัลลอฮ์ถามว่าไปเยี่ยมบ้านของอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์เตรียมอะไรเอาไว้ให้อัลลอฮ์เตรียมผลประโยชน์มากมายที่มนุษย์เองจะได้รับอย่างที่อัลลอฮ์ได้บอกลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุม เพื่อมนุษย์ทั้งหลาย จะได้เป็นสักขีพยานถึงผลประโยชน์ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ที่พวกเขาจะได้รับระหว่างกันหมายถึงการไปทำฮัจญ์เนี่ย อัลลอฮ์ได้เตรียมผลประโยชน์ที่มนุษย์เองจะได้เป็นสักขีพยานประจักษ์ ได้การมีการพบเจอกันแลกเปลี่ยนความรู้กันบางคนก็มีโอกาสไปดีลธุรกิจอันนี้ไม่เป็นที่ต้องห้ามนะการมีโอกาสดีลธุรกิจขณะทำฮัจญ์อัลลอฮ์บอกไลซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตับตะกูฟัดลัมมิร็อบบิกุมไม่เป็นอะไรที่พวกเจ้าจะไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ขณะที่ไปทำฮัจญ์ลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุม นี่คือจุดประสงค์แรกของการไปทำฮัจญ์และอันที่สองก็คือวะยัซกุรุสมัลลอฮ์และเพื่อพวกเขาจะได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ ฟีอายามิมมาลูมัตในวันที่เป็นที่รู้จักกันก็คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิญญะห์ดังนั้นถ้าคนที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้หรือปีไหนก็ตามเราตระหนักเสมอว่าการไปทำฮัจญ์เข้าใจความหมายว่าคือการไปเยี่ยมบ้านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะไปเราต้องให้เกียรติอัลลอฮ์และอาจจะมีบททดสอบต่างๆเราจะไม่บ่นเราจะใช้ความอดทนมากที่สุดเนื่องจาก เราไปเพราะอัลลอฮ์เชิญไปและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของบ้านที่กำลังคอยดูเราอยู่ว่าเราจะ อยู่ในบ้านของพระองค์อย่างไรบ้างประการที่สองก็คือการที่เราเอาใจใส่กับรุกลต่างๆของการทำฮัจญ์ ซึ่งรุกลการทำฮัจญ์ก็มีแค่4ข้อการครองอิหรอม การครองอิหรอมการวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์การตอวาฟและการสะอา 4ประการนี้เป็นรุกลแล้วก็มีวาญิบต่างๆของการทำฮัจญ์พี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมอย่างเช่นการค้างแรมที่มุซดะลิฟะห์การขว้างเสาหินการพักแรมที่มีนา3วัน3คืนหรือ2คืนนะฮะหรือการเชือดสัตว์พลีสำหรับคนที่ทำฮัจญ์แบบตะมัตตุหรือแบบกิรอน แล้วก็ การตอวาฟวีดาต่างๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับการทำฮัจญ์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับคนที่ทำฮัจญ์เช่นเดียวกันถ้าเราเอาใจใส่กับโครงสร้างสำคัญของการทำฮัจญ์เช่นรุกล และวาญิบต่างๆของการทำฮัจญ์ย่อมทำให้ฮัจญ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพอินชาอัลลอฮ์และประการสุดท้ายที่3ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะให้ทุกคนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยศึกษาอายะต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงการทำฮัจญ์ ไม่ว่าจะอยู่ในสุเราะห์อิบรอฮีม ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในสุเราะห์อาลอิมรอนสุเราะห์อัลฮัจญ์สุเราะห์อิบรอฮีมเหล่านี้มีอายะห์มากมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงฮัจญ์เราไปอยู่ทุ่งอาราฟะห์เดินทางจากอาราฟะห์ไปมุซดะลิฟะห์อัลลอฮ์กล่าวฟะอิซาอาฟัตตุมมินอาราฟาตินฟัซกุรุลลอฮะอินดัลมัชอะริลฮารอมเมื่อพวกเจ้าออกเดินทางจากอาราฟะห์ไปที่มุซดะลิฟะห์จงไปรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่อัลมัชอะริลฮารอมก็คือที่มุซดะลิฟะห์วะซกุรูฮุกะมาฮาดากุมและจงรำลึกถึงพระองค์เช่นที่พระองค์เนี่ยให้ทางนำแก่พวกเจ้าและหากพวกเจ้าอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะ อินกุนตุมมินกอบลิฮิละมินัดดอลีน ก็จะเป็นอยู่ในหมู่ที่ผู้ที่หลงทางวะซกุรูฮุกะมาฮาดากุม อยู่ที่มุซดะลิฟะห์เนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้ทางนำเพราะบรรยากาศขณะที่อยู่มุซดะลิฟะห์เราอยู่ในช่วงเวลากลางคืนเราพักแรมที่มุซดะลิฟะห์เรามาอยู่ที่นี่ทำไมมันจะมีคำถามนี้อาจจะโผล่ขึ้นมาถ้าเราเอาอายะนี้เอามาปฏิบัติเรากำลังเดินหน้าไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ้านของพระองค์นี่ก็จะตอบความหมายของการทำฮัจญ์ของเราอย่างนี้หรือบางคนทำฮัจญ์เสร็จแล้วอยากกลับบ้านอัลลอฮ์บอกฟะอิซากอฎอยตุมมะนาซิกะกุมฟัซกุรุลลอฮ์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีฮัจญ์แล้วจงรำลึกถึงอัลลอฮ์เหมือนกับนึกถึงบรรพบุรุษนึกถึงครอบครัวเราคิดถึงบ้านอยากจะกลับบ้านแต่กำลังอยู่ที่บ้านของอัลลอฮ์จงรำลึกถึงอัลลอฮ์เหมือนกับที่รำลึกถึงครอบครัวเอาอาชัดดะซิกรอและให้รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยมากกว่าเพราะเรากำลังอยู่ในบ้านของอัลลอฮ์เราคิดถึงบ้านของตัวเองนึกถึงครอบครัวของตัวเองและนี่ก็คือ3ข้อนะครับที่ผมอยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนที่จะทำฮัจญ์ในปีนี้ อยากจะให้ฮัจญ์มีคุณภาพปฏิบัติตาม3ข้อนี้1เข้าใจความหมายของคำว่าฮัจญ์และอุมเราะห์2ปฏิบัติรุกลและวาญิบของฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างดีงามไปศึกษาเพิ่มเติม3คือศึกษาอายะห์ต่างๆเกี่ยวกับฮัจญ์มันจะสร้างบรรยากาศอย่างดีงามรวมถึงประวัติศาสตร์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ สู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์หนังสือเล่มนี้ได้พิมพ์มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ผมในเขียนเองหนังสือดีมากๆจะบอกถึงเป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์ชื่อหนังสือมินมะกอซิดิลฮัจญ์และส่วนหนึ่งที่ผมได้พูดในคลิปเนี่ยจะมีรายละเอียดมากมายในหนังสือเล่มนี้พิมพ์มาจำนวนจำกัดราคารวมส่งถูกมาก350 บาทใครสนใจเตรียมตัวไปทำฮัจญ์ พิมพ์ CF สนใจหรือถ้าจะจัดเต็มเลยนะมีอีกเล่มหนึ่งคือดูอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญคู่กันเลยเนี่ยดูอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญเนี่ย 1,000 บาทรวมส่งกับเล่มนี้กลายเป็น 1,300 บาทถ้าใครสนใจพี่น้อง CF นะ2เล่มนี้1190 1190แถมเล่มอัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพา1เล่มมูลค่า95 บาทถ้าใครสนใจ เป็นคู่เลยเนี่ย พี่น้อง CF 1190 หรือทีมงานติดต่อกลับ หรือสนใจเล่มนี้เล่มเดียว CF 350 ก็จะมีหนังสือจำนวนจำกัดนะสำหรับคนที่ไปทำฮัจญ์ในปีนี้แนะนำเล่มนี้มากๆเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์